ทักทายพี่น้องยามมื้อเช้าสู่ผู้สู่คนเด้อครับ ถึงเวลากะมาให้อาหารปลาคือเก่าล่ะครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ของวันอาทิตย์เนาะครับเนาะ วันที่ 6 เมษาแล้วครับ แดด แดดครับ ยามเว็นฮ้อนครับ เดือนเมษานะครับเนาะ เดือน 5 ก็อยากให้ฝนตกมาอยู่แล้วครับ แต่มันก็คือว่าล่ะครับ มันเป็นไปบ่ได้เนาะครับเนาะ เพราะว่ามันบ่มีพายุ ถ้ามีพายุมันก็สิมีฝนอยู่ล่ะครับพี่น้องเอ้ย ถึงเวลาก็มาแล้วครับ ให้อาหารปลาอาหารไก่ มื้ออื่นกบเพิ่นก็สิมาส่งล่ะพี่น้องเอ้ย สั่งกบ ยามใดสิตัวใหญ่ปลาดุกก็ได้ครับ ใหญ่ยากยาก ยอมรับว่าปลาดุกปีนี้เลี้ยงใหญ่ยากอีหลีพี่น้อง เบิ่ง น้ำบกคักคัก อยากให้ฝนตกมาล่ะพี่น้องเอ้ย ตกมาใส่สาเนาะครับเนาะ น้ำปลามันก็จะได้นี่ แต่ก็อดเอาจักหน่อยแหละครับ <laughs> เดือนเมษา รอเดือนพฤษภานะครับเนาะ เดือนหนึ่งครับ มาลุ้นว่าเดือนหนึ่งน้ำจะเหลือหลายปานใดพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็อยากให้มีฝนอยู่แล้วครับช่วงนี้ ตกมาใส่สานะครับเนาะ เพิ่มก็ยังดีจักหน่อยเด้ บรรยากาศยามเช้าๆ ของวันที่ 6 ครับ วันอาทิตย์ วันพักผ่อนของหลายๆ คนนะครับเนาะ หยุดการหยุดงาน ผมก็มาเฮ็ดอยู่สาคือเก่าล่ะครับ ถึงเวลาก็มาให้อาหารปลา บรรยากาศครับ เบิ่งครับ มื้อนี้เองสิฮ้อนคักล่ะ ขี้ฝ้าบ่มีจักก้อนเลย ยามกลางเว็นนี่ฮ้อนคัก เอ้าครับบัดนี้ ลมมาแต่ละเทื่อได้พัดมา โอ้ย พัดแดดเข้ามาครับพี่น้องเอ้ย ฮ้อนวาบๆ อยู่ครับ บรรยากาศยามช่วงเที่ยงๆ บ่เป็นตาอยู่อีหลีพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ไคแน่ยามมื้อเช้ารู้สึกว่าเป็นเย็นๆ จักหน่อยครับ บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่าล่ะครับ ยามเช้าๆ ถึงเวลาก็มาจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ให้อาหารปลายามเว็น ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง บรรยากาศพี่น้อง บักม่วงปีแรกกะดกด้วยล่ะครับ เพิ่งออกเด้ครับนี่ ต้นนี้ ปีแรกออกหน่วย หน่วยกะดกดีอยู่พี่น้อง อยู่ข้างๆ เถียงนา บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ มื้อนี้รู้สึกว่ามีลมจักหน่อยครับนี่ ลมมามันก็เย็นดีล่ะ เพราะว่ามันทันแดดปานใดเนาะครับเนาะ ช่วงเที่ยงๆ บ่ายๆ โมง โอ้ย แดดคักพี่น้องเอ้ย บ้านหมู่เจ้าแดดบ่ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ส่ำว่าแดดคักแท้ ฮ้อนก็ฮ้อน จั่งใดก็ดูแลสุขภาพนำแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย อากาศฮ้อนๆ แดดๆ จั่งซี้ ไปท่งไปท่า อันใดก็ระวังนำนั่นล่ะครับ เพราะว่าอากาศผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเนาะ ออกท่งออกท่า หาหน้ามืดลงเนาะครับเนาะ อันใดก็ดูแลนำนะครับ อันใดก็เป็นห่วงพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาทักทายบรรยากาศยามเช้าๆ ถึงเวลาก็มาให้อาหารปลาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย อยากให้ฝนตกอยู่ครับ มันก็บ่ตกให้เนาะครับเนาะ